สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายน้องนุงลุงป้าเอาอามัดสุขุสุคนครับผมเถ่าตะแขวตะหยังนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับครับมาผมมาพอกับสามทิดมื้อนี้กะนี่แหละครับอยู่ตอนตะปูอยู่อีปูเฮานี่แหละครับเราสิพามาเบิ่งเขาสามทิดครับ นี่ครับหลังจากตากไปได้สองมือ ก็แห้งแล้วล่ะครับนี่ แต่กับใบไม้ไกลหลายแน่จังน้อยครับ นี่เขาเจ้าด้วยพี่น้อง ต้องมากวดใบไม้ออกสุกเสาครับ หลายอยู่แต่กับบ่ถือว่าหลายดอกครับมันไข่เนี่ยมันใบใหญ่เนาะครับ ใบย่างใบนี่ละใบต้น เปียต้นหยังนี่แหละครับ นี่แหละครับเขาเจ้าเขาเจ้านาสีแห้งแล้วพี่น้องแต่ว่า ว่าเสียวขึ้นวันศุกร์ สามทิศก็เฮ็ดงานวันศุกร์เนาะครับ ก็เดี๋ยวจังเบิ่งกันครับเดี๋ยวจัง เปลี่ยนเวียนลาการลางานเพิ่นมาเอาขึ้นก็ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาสะก้อนก้อนสีออกไป หน้าโคกเกียใกล้เกียกาครับ นี่เป็นข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียวเหนียวไปพูดเลยพี่น้อง นี่ครับข้าวเหนียว มันขันมันตากได้ ห่อเห็ดบางๆมันก็แห้งเร็วครับ สถานที่พื้นที่มัน แห้งกะเอ้ยสถานที่มันไห้กะ เห็ดบางได้ครับ มันก็ได้เก็บเร็วเนาะครับ แต่ว่าทางในวัดอยู่ร้าน อเนกประสงค์นั่นเต็มครับ หลายเจ้าแง่กันอยู่ครับเขาเจ้าก็แง่กันอยู่ของสามทิศเง่ามาหอดพี่เลยพี่น้อง ใกล้กับหลายเนี่ยอันนี้เอาด่างเอาหยังมาพ่อ กันมันกันมันบ่อยู่หรอกครับกันจังน้อยกับพ่อ พี่สาวเขามากันไว้เนาะครับเพราะว่าเดี๋ยว สามทิศเก็บแล้วเสี่ยวของพี่สาวมาลงครับ นี่ในวัดเต็มเลยครับ ของทิศลาเจ็บแล้วครับเมื่อวานนี่ เก็บเมื่อวานนี่ครับ เขาเจ้าแก่เนาะครับยุยุมังหันครับอันนี้ของของของแม่แก้วมาลงครับ อันของแก่นั่นเก็บแล้วครับ นี่ครับของสามทิศหอดถนนเลยครับนี่ ลงมาหอดถนนเลยอยู่ในวัดนั่น เจ้าได้ที่เข้าเจ้าตากไปก้อนเข้าเจ้าก็เริ่มเก็บเนี่ยแล้วครับ ของทิศลาเอามาลงใหม่อยู่ในวัดนั่นก็มีครับเขาเจ้าอีกทงหนึ่งนะครับ สามทิศก็ได้ไป เอาลงรถไปยายซอยแก้อยู่ครับเมื่อวานนี่ครับ ช่วงนี้ทิศคมก็ยากน้ำ หา ไอ้หมองเกี้ยวเขาให้รถเกี้ยวครับแกเป็นแน่หนาคือวานเนาะครับเนาะ นี่ครับหอดถนนเลย ถนนเข้าบ้านเลยครับ นี่ครับถนนนี่นะครับในหมู่บ้านสามทิดอะไร บรรยากาศยามเช้าครับ ก่อนสิไปเหตุการณ์เหตุงานก็พาพี่น้องมาอัปเดตเขาเบิ้ง เขาเหนียวนี่แห้งอยู่แต่บ่ทันแห้งดีเท่าเขาเจ้าครับเพราะว่า ส่วนหมู่นี้มันสิหนาแน่จังน้อยเนาะครับแล้วก็ต้นไม้ต้นไหลกับบัง แดดบ่ใครส่องปานใด ข้างบนนี่ก็แม่นครับนี่ นี่ข้างบนนี่ของสามทิดครับ ข้างบนนี่ก็กันล่างอันนี้ของเจ้าหนึ่งครับของสามทิดมีแค่นี้ครับ ก็สิเป็นวันศุกร์พุ่นละครับถ้าสามทิดบ่ได้มากกว่าก็สิให้ เขาเจ้ากอกไว้ถ่าซุ่มแม่บ้านซุ่มพี่สาวเนาะครับสามทิดก็จังไว้เสียวรถมาแก้ให้เพิ่นเนาะครับ ใครแน่อยู่ครับพี่น้องเขาปีนี้ ได้ ส่งได้หลายก็ทุกปีอยู่ครับได้ดีก็ทุกปีอยู่ ทุกปีก็ได้สมมาปลากวนอยู่หรอกครับแต่ไทยทุงตุ้ยกับประมาณร้อยก็ถุงนะครับเนาะ ร้อยยี่สิบ ประมาณร้อยสิบก็ถุงร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละครับหน้าสามทิศบ่เกินนี้หรอก นี่แหละตากอยู่อีปูขอตากอยู่ดอนตะปูเฮานี่แหละ อยู่ใกล้บ้านพี่สาวนี่นะครับ ไก่ก็สิหลายแน่จังน้อย มาเฝ้าเอาครับ มันกินมันก็กินอิ่มมันก็หนีแหละครับแต่ว่าปัญหามันคือมันเคลียร์ครับ มันเคลียร์มันหยังเนาะครับเนาะ เจ้าเจ้านี้ได้ตากบางครับ มันก็เลยพอดีแดด มันก็ลงมานี่พอดีมันก็แห้งเร็วจังน้อยครับ ส่วนข้าวเหนียวก็ ที่เก็บพร้อมกันพอละครับวันศุกร์พอละได้มือดีๆพอดีละวันศุกร์ ไปครับออกไป เจียใกล้เจียกาอยู่ทงหน้าผมครับหน้าโคกผมเนาะครับเนาะ
มัดละ
เบิ่งผักยายนางครับ กองละสิบเด้ครับนี่มึงดู นี่กองละสิบพี่น้อง กองละสิบบาท
ให้เป็นหกต้น
ตุ้มประมาณห้าหกต้นนะครับ
หกต้น
เอาคือบ่เอานี่ท่าน
ไป
นี่อันนี้กับหนึ่งมันหนึ่งมันเตรียมมันหวาน
หวานละเลี้ยงอันนี้ละแซ่บ
นะครับ เดี๋ยวมีสีมี เพิ่นมาเอาแล้วครับนี่เพิ่นสร้างไปแล้วครับ
หาต้นมันสีใหญ่โอ้หกต้นสีใหญ่ผลนะเนาะ
เอาไปรวดนั่น หาหกต้นนี่แหละครับ ผัก ย่างก็ย้ายผักย่างก็
จักก็
ผักกระจ้อน ลวกหวานครับนี่นี่พันธุ์นี่พันธุ์เตี้ยๆนี่ลวกหวานอีหลีครับ อันนี้มันติเป็นพันธุ์ที่เคยปลูก พันธุ์ยาวๆครับ ต้นต้นสียาวพันธุ์นี่ ต้นงามแต่ว่าพันธุ์นี่เป็นคือผักบ่สมบูรณ์นี่ครับแต่แต่มันเตี้ยแต่ว่าลวกหวานครับกินหวานหวาน ลวกกินกับแก้วกับป่นนี่หวานครับ
แต่ว่ามีมาขวดให้แม่แน่
พอดีก็ออกมาเกียกไก่พอดีครับมา ยายนางเรากำลังตัดผักพอดี เขาเจ้าสั่งไว้แล้วละมีลูกค้ามาเอาแล้วครับ นู่นนี่หลายเติบอยู่ครับ กำละห้าบาทสิบบาทเราเห็ด หมอกค่อนข้างสีแห้งครับ มือนี้พี่น้อง หมอกแห้งหมอกแห้ง หมอกหนาตึกเลยครับ ครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ก็หอมเราก็หดแล้วอันนี้ก็ท่านยังไงครับ ที่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแล้วครับที่จังสิพ่อตัดนี่ ไปครับเข้าบ้านมาเนี่ย แต่งตนแต่งตัวอาบน้ำอาบในไปเหตุการณ์เหตุงานก่อนครับ รถอิตายาเราก็มาเอาเบี้ยผักน้ำยายนาง บรรยากาศดีครับยามเช้า ไปครับเข้าบ้านมันเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับพาพี่น้องเอามาอัปเดตเขาของสามทิศแล้วก็ ออกมาหน้ามาเห็นยายนางเราตัดผักครับมาเอาไปอยากไปกินเด้อพี่น้องผัก สดๆใหม่ๆครับปลอดสารพิษครับลวกจำลวกจิ้มกับแจ่วกับป่นหวานๆครับ ครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาสู่ขู่สุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศกระเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ